ค่ะ ไปทานกันค่ะ แกงส้ม วันนี้เมนูนะคะ แกงส้มสะแลค่ะ แกงส้มสะแลพื้นบ้านเนี่ย เขาจะใส่หมี่ขาวด้วยนะคะ เราใส่หมี่ขาว ใส่ปลาย่าง ตำน้ำพริกแกงส้มนะ ตำน้ำพริกแกงส้ม น้ำพริกแกงส้มเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทาง กระชาย กะปิหอมแดงนะ นอกนั้นก็เป็นพริกแห้งตะไคร้ ใส่มะเขือส้ม เขาเรียกว่ามะเขือส้มบ้านๆนะคะ เห็นไหมคะ เราใส่พื้นบ้านหมดเลย มะขามเปียก ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่สะแลลงไปเลยค่ะ ใส่สะแลลงไปเลยค่ะ รอให้สะแลสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงเลยนะคะ พอสะแลสุกเนี่ยเราจะปรุง เห็นไหมคะ สะแลจะสุกแล้วนะคะ เราเหมือนต้มให้ให้ผักเนี่ย นะทำให้มันสุกก่อน หอมมากเลยนะคะ พริกแกงส้มเนี่ย แต่เราใส่ปลาย่างโขกลงไปด้วย แล้วก็ใส่ปลาย่างที่เป็น อ่า ชิ้นๆลงไปด้วย แกงไม่ยากค่ะสะแล เห็นไหมคะ ค่ะ เมื่อเดือดแล้วใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ชิมรสชาติ เติมใส่เกลือลงไป ชิมรสชาติว่าเปรี้ยวดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เช่นปลาย่างแล้วก็หมี่ขาวลงไปนะคะ เราควร ทำให้รสจัดนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่หมี่ขาวลงไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรสจางลง เราใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง นะ ใส่น้ำมะขามเปียกไปหมดเลยที่เตรียมไว้นะคะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะ ใส่มะเขือส้ม ใส่เส้นหมี่ขาวแบบโบราณนะคะ เราทำแบบโบราณ เส้นหมี่ขาวแห้งเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยถ้าเป็นทางเหนือบางทีก็ใส่เส้นขนมจีนนะ เส้นหมี่ขาวลงไปนะ แกง แกงเนี้ยเป็นแกงแบบเหนือเหนือนิดนึงนะคะ เราไม่ใส่น้ำมัน เรากินเนี่ยได้สุขภาพเลยนะคะ อาหาร พอใส่หมี่ขาวไปปั๊บเนี่ย น้ำก็จะงวดลงทันทีนะคะ น้ำ เพราะว่าเส้นหมี่ขาวเขาจะดูดเอา น้ำปรุงรสลงไปด้วย เห็นไหมคะ แกงส้มที่ บ้านนี้จะสีออก ออกสีส้มเลยนะคะ ต้องเป็นสีส้มนะ เราก็เลือกที่ ค่ะ ไปทานกันค่ะ แกงส้มสะแลผักพื้นบ้านนะคะ ไปทานเลยค่ะ